นะคะมีข่าวดีสำหรับน้อง Lisa Blackpink นะคะเพราะว่าทางศึกษาธิการจังหวัดเนี่ยมอบโล่รางวัลให้กับน้องค่ะในฐานะตัวแทนเยาวชนดีเด่นด้วยนะคะแล้วก็เป็นผู้ที่สร้างประโยชน์ในด้านการสนับสนุนการศึกษาค่ะนางจิตทิพย์พี่โสมนะคะแม่ของนางสาว Lalisa Manoban หรือว่า Lisa Blackpink เป็นตัวแทนเข้ารับโล่เชิดชูเกียรติค่ะจากศึกษาธิการจังหวัดบุรีรัมย์ที่ทำคุณประโยชน์ด้านการสนับสนุนการศึกษาแล้วก็เป็นแบบอย่างให้กับเยาวชนด้วยค่ะแม่น้องลิซ่าบอกว่ารู้สึกดีใจอย่างสุดซึ้งเลยนะคะที่จังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยไม่ลืมแล้วก็สนับสนุนน้องลิซ่าลูกสาวก็ฝากความขอบคุณมายังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและชาวจังหวัดบุรีรัมย์ทุกคนค่ะและขอสัญญาจะไม่ลืมบ้านเกิดบุรีรัมย์อย่างแน่นอนค่ะ
เชิดชูเกียรติในการส่งเสริมการศึกษานะคะ แล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่สนับสนุนลูกค่ะขอบพระคุณค่ะ
내 뒷모습 보아왔잖아. 어두워지 다 붕어 빛이 나. 새 하얀 조명을 깨우면 번쩍 번쩍 세상을 흔들어.
The winner is. The winner is.
เดี๋ยวพอเข้าช่วงธันวามกรานะครับ มีชื่อเสียงปี๊ดเลยนะครับนะงานเข้างานเยอะแล้วก็อาจจะได้ ก็เรียกว่าสปอนเซอร์ใหม่ๆหรือว่าจะได้รางวัลอะไรที่ต้องออกงานต่างประเทศเดี๋ยวจะมานะครับไม่ต้องกลัวครับยังไงเดี๋ยวก็จะมีงานเกี่ยวกับต่างประเทศเข้ามาได้อีกนะแล้วก็มีชื่อเสียงนะครับแล้วก็มีเรื่องของคนสนับสนุนนะครับมากขึ้นเรื่อยๆด้วยนะครับนี่ผมเห็นว่าวาสนาของน้องนะครับเอาจริงๆยัง ไปได้อีกเยอะนะครับยังไม่ได้ไกลมากๆนะครับไม่ บางคนบอกมันสุดทางหรือยังนะครับโอ้ไม่สุดทางนะครับผมว่ายังไม่ถึงครึ่งเลยนะฮะ ไปได้เยอะไปได้ไกลนะครับยังไงนี่คือศิลปินเรียกว่าระดับโลกนะครับยังไงก็ไปได้นี่ยังเรียกว่าเป็นช่วงปีนี้นะต้องมองนะครับมันคล้ายๆกับช่วงเริ่มต้นนะครับ
What you want, dance for you. I sweat, sweat all night, yeah. Till the sun comes up, I'll be here with you. No lie, no lie.
We're all made of shooting stars. We are made to love.
Xiao Zhan.
装的是男的，一定用银两。
The winner is
帮的是男的，一律用银两计算；若是女的，就随她开心吧。
那你之前帮过的其他女子，都还的是什么呀？
还过一些美好的时光，还有一些不可告人的细节。
Knelt to pray today, but no one's listening anymore. Do I need to fade away or stay here laying down on the floor? I want to know if you be the shoulder that I need. I want to go.
When the silence is too loud, I swear I can hear a voice. Left a message in the clouds. They are free to roam above the sea, and their story stays with me like a haunting melody. What do spirits say? What do spirits say in the darker days? What do spirits say when the mist is all but gone? There's something inside the water, don't know where they're coming from. They are free to roam above the sea, and their story stays with me like a haunting melody. What do spirits say?
When I let you go, ooh, I just pull you closer. Ooh, I can't understand where it came from, but you got it, my got it. It began in the land of the sandstorm. I fought it, though I wanted everything to do with what you give to me.